แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ วัดพระธาตุช่อแฮ ถือฤกษ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี ชาตกาลพระครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา ผู้บูรณะองค์พระธาตุช่อแฮ จัดสี่งานใหญ่ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ถือฤกษ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี ชาตกาลพระครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา ผู้บูรณะองค์พระธาตุช่อแฮ จัดสี่พิธีใหญ่ได้แก่ พิธียกช่อฟ้าเอก พิธีทำบุญอุทิศถวายพระครูบาศรีวิชัย พิธีเททองหล่อพระพุทธไสยาสน์ทรงเครื่องจักรพรรดิราธิราช และพิธีหลอมทองคำปัญจมฤกษ์ เนื่องในการบูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มทองคำองค์พระธาตุช่อแฮ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ที่วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง พระโกศัยเจติยรักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายไพศักดิ์ หงศรีสุวรรณ ประธานบริษัทบ้านฐานมั่นคง จังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีทำบุญทักษิณานุปทาน อุทิศถวายพระครูบาศรีวิชัย สิริวิชโย เนื่องในวันรำลึก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี ชาตกาลพระครูบาศรีวิชัย สิริวิชโย นักบุญแห่งล้านนาไทย ผู้บูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุช่อแฮ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีขานของพระครูบาศรีวิชัย และพิธียกช่อฟ้าเอก พระวิหารพระเจ้านอน ณ ลานพระวิหารพระเจ้านอน ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้านอน โดยวัดพระธาตุช่อแฮได้รับงบประมาณในการบูรณะจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจำนวนหนึ่ง อยู่ระหว่างการก่อสร้าง พระโกศัยเจติยารักษ์ ประธานในพิธี อธิษฐานเจิมช่อฟ้า ปิดทองคำเปลว ผูกผ้าสีชมพู คล้องมาลัยสองชาย ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ประกอบพิธีชักสายสิญจน์ ยกช่อฟ้าเอกประดิษฐานหน้าบันพระวิหาร พร้อมด้วยสงฆ์ นายไพศักดิ์ หงศรีสุวรรณ ประธานบริษัทบ้านฐานมั่นคง จังหวัดปทุมธานีและคณะ เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ประกอบพิธีหล่อพระพุทธไสยาสน์ทรงเครื่องจักรพรรดิราธิราช พระพุทธรูปประจำวันเกิดวันอังคาร ของพระครูบาศรีวิชัย และพิธีหลอมทองคำ ปัญจมฤกษ์ โดยมีพระราชปัญญาภรณ์ รองเจ้าคณะภาคหก เจ้าอาวาสวัดนางชี พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการสวดธรรมสังคินีมาติกาปาฐะ และเจริญชัยมงคลคาถา พร้อมหลอมทองคำปัญจมฤกษ์ เนื่องในการบูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มทองคำองค์พระธาตุช่อแฮ และนายกิตินันท์ นุชวานิช คณะสยามบวร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง พร้อมคณะประกอบพิธีหล่อพระพุทธไสยาสน์ทรงเครื่องจักรพรรดิราธิราช พระพุทธรูปประจำวันเกิดวันอังคารของพระครูบาศรีวิชัย ผู้มีเกียรติถือสายศีลประกอบพิธีหล่อพระพุทธไสยาสน์ทรงเครื่องจักรพรรดิราธิราช และพิธีหลอมทองคำปัญจมฤกษ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา เจริญจิตตภาวนาเป็นเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วินาทีหรือ สอง นาที ยี่สิบสี่ วินาที ในการนี้นายไพศักดิ์ หงศรีสุวรรณ ประธานบริษัทบ้านฐานมั่นคงจังหวัดปทุมธานี นางสุนันท์นุชวานิช สยามบวร สิบเอกหญิงกรวรรณสุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นางปูรณีนุช ปิ่นแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแพร่ นางเกษรเกิดหลัง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ นางสาวเกษรปาลาด ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองแพร่ นายธิติพงษ์วงเสน หัวหน้าสำนักงานสาขาวิทยาบริการมหาวิทยาลัยรามคำแหงจังหวัดแพร่ และคณะพร้อมประชาชนร่วมงานจำนวนมากค่ะ
และเรายกสร้างถนนทางใหม่ลงในทางสร้างบำเพ็ญมหาบารมีทำที่เห็นความนี้ทุกประการที่จังสีสมังทิตายะสถาโยเป็นโลกโยนิจังโยนิ